สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์เต้ยโปรแรงนะครับผม วันนี้จะพามาดูรถพี่รถน้องกันนะครับ ยกสูงกับรุ่นเตี้ยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ4ประตูสูง4ประตูเตี้ยเริ่มต้นนะครับ สองคันนี้นะครับผม คันไหนก็ได้นะครับออกรถเนี่ย 3,900 บาทนะครับ เงื่อนไขก็ต้องเป็น พนักงานบริษัท นะครับอายุงาน6เดือนขึ้นไปนะครับหรือไม่ก็ บุคคลที่มีการแสดงที่มารายได้ชัดเจนนะครับ มาดูรอบคันกันนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ นี่ครับรอบคันก่อนนะ ไปครับอันนี้ตัวสูงก่อนนะครับใส่แม็กอย่างเดียวนะครับ ใส่แม็กอย่างเดียวก็สวยได้แล้วนะครับ นี่ครับ 3,900 บาทนะครับทั้ง2รุ่นนะครับค่างวดก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ราคารถนะครับ แล้วแต่อาชีพอันนี้ตัวเตี้ยนะครับคันนี้พิเศษหน่อยนะครับ คันนี้จะมีการโหลดหน้าโหลดหลังนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทรงสวยจัดครับคันนี้ นี่ครับ กระบะไม่ใส่ liner นะครับแต่งซิ่งนะครับ ของแถมไม่เอาก็เอาเพิ่มเป็นส่วนลดให้ได้นะครับ นี่ครับ ยางนะครับ ยางตัวนี้นะครับผม จะเป็นที่245 45 R18 นะครับ นี่ล้อหน้านะ45นะครับ ดูล้อหลังกันบ้าง ล้อหลังจะเป็น275 40นะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ เพราะทรงลายแม็กออปชั่นจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับความลึกแตกต่างกัน นะครับ ใส่ล้อยางแบบนี้จะไม่สามารถสลับยางได้นะครับ เพื่อความสวยนะครับเราต้องแลกกัน ไม่ล้นไหมครับผมไม่ล้นขอบด้วย แต่เกิดตัวสูงเนี่ยเขาจะใส่เท่ากันได้เห็นไหมครับ ไม่ล้นนะครับ ท่านไหนสนใจยังไงก็ติดต่อทักเพจทักไลน์มาได้เลยนะครับ นี่ครับรถสวยๆนะครับ ตรงไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับ นี่ครับ หรืออยากดูอะไรเพิ่มเติมบอกได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับผมเรียบร้อยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ